พูดก่อนพูด พูดกับเพื่อนคนนี้ ในฐานะเพื่อนใหม่ ก็ต้องใหม่เหมือนกัน นะครับ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เห็นยุทธเก่ามา คุณบอกฉันไม่สบายฉันปวดขาปวดหลัง เห็นยุทธใบมาคุณบอกว่าคุณ fit and firm เมื่อสักครู่นี่มึงยังบอกมึงปางตายแล้ว นะครับ มึงยังบอกมึงไม่ไหวอยู่เลย นะครับ พอยุทธใหม่มามึงกลับบอกว่ามึงไหวซะงั้นมันเป็นเพราะอะไร นะครับขอบคุณสำหรับกุหลาบนะครับ ขอบคุณมากครับ สองดอกแล้วนะขอบพระคุณครับ เป็นช่วงๆครับถ้าจะ up level นะอย่าอย่าไป combo ให้เป็นช่วงๆเพราะของเราน้อยเราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ มันไม่ใช่เราไป combo แข่งเขามันแข่งเขาไม่ได้ คุณก็ได้ยินผมพูดเบื้องต้นแล้วใช่ไหมคำว่าสังคมคนรวยน่ะใน TikTok มันก็มีชนชั้นของ TikTok เขาแบ่งกันเอง TikTok ไม่ได้